สวัสดีครับ เจอกันแล้วนะครับคลิปนี้นะครับ วันนี้ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในเรื่อง การท่องจำ Algorithms ท่องยังไงให้มันจำได้นะครับ ว่า Algorithm เนี่ยก็เป็นของแสลงสำหรับพยาบาลหลายๆท่านนะครับ ก็คือมันจำไม่ได้ใช่ไหม นานๆไปลืมอะไรเงี้ย แล้วก็พอเจอสถานการณ์จริงก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำตัวไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์ สิ่งที่ผมทำนะครับ คือแต่ก่อนนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มืดตึ๊บเหมือนกันครับก็รอแต่หมอสั่งอย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นมาผมก็เลยลองมา ท่องจำดูครับว่าเอ๊ะมันทำไมถึงจะจำไม่ได้นะนะครับ ผมก็เลยมาลองทำทีนี้ในวิธีที่ผมทำผมทำอย่างนี้ครับ เวลาจะท่อง สมมุติว่าเราจะท่อง Algorithm cardiac arrest เนี่ยครับ ผมก็จะท่องสมมุติ ขาที่เป็นช็อคใช่ไหมครับ ผมก็จะเรียงลำดับตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ลงมาเรื่อยๆครับปุ๊บ หลังจากท่องเสร็จปุ๊บผมก็จะเอามาเขียนครับ ก็จะเขียนอ่า อันแรกเราต้องทำอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เขียนไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขียนเสร็จสมมติถ้าเกิดได้อันที่หนึ่งได้อันที่สองแต่อันที่สามเราเราจำไม่ได้นะครับ เราก็ กลับมาดูโพยปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็ปิดโพยไว้นะครับ แล้วก็ไปเริ่มเขียนตั้งแต่ อันที่หนึ่งลงมาเรื่อยๆครับ คือสมมุติติดตรงไหนก็ให้เปิดโพยดูเสร็จปุ๊บแล้วค่อยไปเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นเสมอนะครับ มันก็จะเป็นการเหมือนกับย้ำคิดย้ำทำนะ ก็จะทำให้เราจำได้แบบอัตโนมัตินะครับ คือเราจะเผลอจำได้เองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปลองทำดู อย่างเช่นสมมติถ้าเป็น Algorithm อื่นเนี่ย สมมติอย่างถ้าเกิดเราอยากท่องทรายห้าอย่างให้มันได้ใช่ไหมครับ อยากท่องให้มันขึ้นใจ เราก็ ท่องให้มันได้ก่อนทรายห้าอย่างปุ๊บเขียนให้มันถูกใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มเขียนตั้งแต่อันแรกครับปึ๊บ hypotension acutely alter mental status ปุ๊บเขียนเรียงลงมาเรื่อยครับ ติดตรงไหน ให้มาเปิดโพยเสร็จแล้วก็ไปเริ่มต้นเขียนจากอันที่หนึ่งลงมาหานั้นอันที่ห้า ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะจำได้เองนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้ครับ จากที่เป็นคนที่มืดแปดด้านจำ Algorithm ไม่เคยได้เลยนะครับ ก็ทุกวันนี้จน ไม่ต้องเปิดโพยแล้วครับ คือจำได้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ เมื่อเราเขียนเราท่องเราจำได้เรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนนะครับ ลองอัดคลิปสอนตัวเองครับ สมมติอ่ะยืนหน้ากระจกแล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะครับ ก็พูดพูดไปด้วย อันที่เราอันที่เราเข้าใจ อันที่เราจำได้ เราพูดพูดพูดไป อันนี้จะเป็นการเหมือนการทบทวน แล้วก็ทำให้ เมื่อทุกครั้งที่เราเกิดการคิดเนี่ย มันก็จะเหมือนการ record ไว้ในไว้ในความจำเลยว่าเนี่ย เป็นอย่างนี้นะระดับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ เพราะว่า บางทีแล้วเราอาจจะอยู่ในวอร์ดที่แบบนานๆได้ใช้ทีใช่ไหมครับ มันก็จะลืมเนาะ แต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ในวอร์ดที่เป็น ไอ ซี ยู หรือว่า เอ อี อย่างเงี้ยก็จะได้ค่อนข้างได้ใช้บ่อยก็จะได้เปรียบ คนอื่นหน่อยนะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่นานๆได้ใช้ทีเนี่ย อันนี้ จะเป็นการช่วยได้มากนะครับในการท่องจำนะครับ ก็ลองใช้เทคนิคของผมไปลองทำกันดูนะครับ หรือเวลาเราจะไปสอบเนี่ยสอบ ACLS เนี่ยครับ การท่องจำแบบ ที่ผมทำเนี่ยอาจจะพอช่วย ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วน Algorithms สวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำขึ้นมาเองครับ เอาไว้แจกน้องๆครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ไฟล์นะครับ ก็ ทักแชทมาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้นะครับ ก็เอาไปปริ้นทำกันเองนะครับ ห้ามทำเพื่อการจำหน่ายนะครับ อันนี้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเค สำหรับเทคนิคการจำของผมนั้นก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ